สวัสดีค่ะ Kirari TV ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็ครั้งนี้นะคะ หวังว่าจะหายคิดถึงกันนะ เพราะว่าห่างหายจากการทำวิดีโอไปพักหนึ่งนะคะ ภารกิจวุ่นวาย อีลุงตุงนังกันไปหมดเลยนะคะ ก็อันนี้เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นสดๆร้อนๆเลยค่ะ แล้วก็หอบเอาของน่ารักน่ารักของ Pop Pop นะคะ มาเพียบเลยสำหรับคลิปแรกในครั้งนี้นะคะ ก็ขอหยิบเอา item แบบฮิตๆป๊อปๆจากญี่ปุ่นนะคะ มารีวิวให้ชมกันค่ะ เวลาที่ต้องไปญี่ปุ่นนะคะ ก็จะไปช็อปในหลาย ๆ ที่นะคะ แต่ว่าพักหลังๆเนี่ยจะเริ่มแบบขี้เกียจเข้าพวก drugstore ทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมัตสึโมโตะหรืออะไรก็ตาม เพราะว่าคนไทยและคนจีนเยอะมากนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะคนจีนนะคะ เวลาเขาซื้อทีเนี่ยเขาซื้อเป็นตะกร้าคือแบบ คือมันนานมากแล้วเวลาที่เราซื้อของเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ มันจะใช้เวลานานในการที่ทำ tax refund เพราะว่าช่องของเขาจะมีแบบค่อนข้างน้อยมาก พักหลังมันก็เลยจะนิยมไปช็อปที่ Loft ที่ญี่ปุ่นมากกว่านะคะ ก็คือสาขาที่ไปบ่อยๆ จริงๆเขามีแบบเยอะมากหลายสาขานะ แต่ว่าสาขาที่ไปบ่อยที่สุดก็คือที่อิเคบุคุโระนะคะ เป็นถิ่นบางเองนะคะ ก็ลองหาอ่านในบล็อกได้นะคะว่าทำไมถึงชอบนะคะ ก็ที่อิเคเนี่ยเขาจะมีกี่ชั้นน่ะตั้งแต่ชั้น เก้า ถึงชั้น สิบสอง สิบสาม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบคือเยอะมาก สี่ห้า ชั้นนะคะ ในห้างของเซบุนะคะ แล้วก็มีครบทุกอย่างนะคะ แน่นอนว่าเครื่องสำอางก็มีนะคะ มันก็เลยนิยมที่จะไปช็อปที่ Loft มากกว่า <laughs> เพราะว่าทำ tax refund ได้ง่ายแล้วก็เร็วกว่านะคะ ก็วันนี้ก็เลยหยิบเอา เจ็ด item สุดป๊อปจาก Loft ญี่ปุ่นนะคะ มารีวิวให้ชมกันแล้วกันค่ะ ก็จะเป็น item ที่ไม่มีขายในเมืองไทยนะคะ หรือว่าถ้ามีก็คือจะเป็นแบบร้านหิ้วร้านแบบอะไรที่เฉพาะมากๆนะคะ ก็ถ้าสมมติใครที่ไปญี่ปุ่นนะคะ อยากให้ลองไปช็อปกันดูนะคะ เพราะว่าเฮ้ยบางชอบมากๆ พวกเจ็ดอย่างพวกนี้นี่การันตีนะคะ ชอบมากๆจริงๆนะคะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นชิ้นที่ต้องใช้จนแบบเน่ามากแล้วอะของปีที่แล้วนะคะปีนี้ก็เลยไปซื้อมาแล้วก็เฮ้ยกรี๊ดอย่างหนึ่งคือมันมีของแถมด้วยนะคะ เป็น limited edition นะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ Club Airy Touch นะคะ ตัวนี้จะเป็น Airy Touch Powder นะคะ ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย เยนค่ะ นี่ข้างในนะคะก็คือหน้าตาเหมือนเดิมทุกอย่างทุกประการนะคะ เคยรีวิวในบล็อกแล้วนะคะ นี่หน้าตาแบบนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้เขาแถมเป็นกระจกให้ด้วยอ่านะคะ อันนี้เป็นตัว limited edition นะคะ ทำไมถึงชอบนะคะ คือตัวเนื้อแป้งมันอะจะแบบเบานุ่มเบานุ่มมาก <laughs> คือใช้แล้วรู้สึกดี แต่ว่าข้อเสียคือเขาจะแบบมีสีไม่ค่อยเยอะ ซึ่งของบ้างเนี่ยจะเป็นรุ่นที่ไม่มีวิงนะคะ ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่นสีชมพูก็จะมีวิง ก็แล้วแต่ว่าจะชอบแบบไหน สำหรับผิวบ้างเนี่ยอาจจะเข้มไปนิดนึง แต่ว่าคือบ้างเป็นคนที่ชอบแต่งแล้วเรา under นิดนึงอะค่ะ คือเวลาถ่ายรูปออกมาหน้ามันจะไม่วอกนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเออสีนี้ฉันก็ใช้ได้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างใน หนึ่งพันห้าร้อย เยนเท่านั้นเองนะคะ อันนี้เพิ่งจะบอกเป็นราคาที่ไม่รวม แวต เนาะ เพราะว่าเพิ่งทำ tax refund ได้นะคะ ที่ Loft เขา เอ่อซื้อครบ ห้าพัน เยนนะคะ บาง category ก็จะหมื่นเยนขึ้นไปนะคะ ก็คือสามารถทำ tax refund ได้เลยนะคะ อ่าอันนี้ชิ้นแรกนะคะ ชิ้นถัดไปนะคะก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่คิดว่าสาวไทยยังไม่รู้จักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าต้องชอบมากเลยอ่ะ คือ คือไปเราก็แบบ เฮ้ยไม่ซื้อไม่ได้อ่ะ คือมันเป็น item ที่ดีมากๆ มันดีมากนะคะ <laughs> นั่นก็คืออันนี้ค่ะจะเป็นอายไลเนอร์นะคะ แบรนด์เลอานานี่นะคะ แบรนด์นี้เนี่ยที่ต้องรู้จักเพราะว่าซาวาจินนะคะ เขาจะเป็นบล็อกเกอร์ชาวญี่ปุ่นที่แบบดังมาก คือแบบเอาเอาเป็นว่าเขาเขาเป็น number one ก็ก็ว่าได้นะที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วเขาชอบแบรนด์นี้นะคะมันก็เลยลองซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ก็แบบ เฮ้ยมันดีมากนะคะ แล้ว item นี้ก็คือเป็น item ที่ต้องใช้ในงานแต่งงานด้วยทั้งเช้าทั้งงานเย็นนะคะ ไม่มีเยิ้มเลยนะคะ ไม่เลอะเลยก็เลยแบบติดใจเป็นพิเศษนะคะตัวนี้ เลอานานี่นะคะ คือจะมีทั้งสีดำแล้วก็สีน้ำตาลนะคะ แต่สีที่บ้างชอบมากที่สุดนั่นคือสีน้ำตาลนะคะ เพราะว่าเป็นสีน้ำตาลที่ใช้แล้วตาแบบดูอ่อนหวานนะคะ แต่ว่ายังคงความคมอยู่นะคะ คือสีน้ำตาลในบางแบรนด์หลายๆแบรนด์ที่เจอเนี่ยไม่อ่อนไปเลยก็เข้มไปเลย แต่ว่ายี่ห้อนี้คือแบบกำลังดีแล้วก็ติดทนนะคะ คือชอบมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยคือเขาขายได้อันดับหนึ่งในราคุเทงด้วยนะคะ ก็แบรนด์นี้ยังไม่มีขายในเมืองไทย ราคาเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เยนนะคะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็น collabo กับคิตตี้จังนะคะ ปกติเนี่ยหน้าตาเขาจะเป็นแบบแท่งธรรมดา แต่ว่าอันนี้น่ารักขึ้นนะคะ ก็จะมีคิตตี้ด้วยค่ะ ถัดไปนะคะก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ต้องชอบมากๆ เราเคยแนะนำหลายๆคน แล้วก็พี่โมเมก็ <laughs> เคยแนะนำในโมเมพาเพลินด้วยนะคะ แบบพี่เมย์ติดใจแบบดีใจมากเลยนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ Country and Stream นะคะ ก็นี้ค่ะ คือ original ของเขาเนี่ยจะเป็นตัว hand cream ตัวนี้นะคะ ก็ราคาอยู่ที่แค่ ห้าร้อย เยนเท่านั้นเอง เหมาะกับการซื้อเป็นของฝากนะคะ ตัวนี้เนี่ยชอบเพราะว่ามันทาแล้วแบบกลิ่นแบบหอม honey มากๆ หอมน้ำผึ้งแบบเป็นน้ำผึ้งแบบหวานๆนะแบบเฮ้ยชอบมากเลยนะคะ ล่าสุดเนี่ยไปซื้อตัว body cream มาด้วยนะคะ คือตัวนี้ใช้ดีมากนะคะ ราคาแค่ แปดร้อย เยนนะคะ ขวดเบ้อเริ่มเลยนะคะ ก็หอมทั้งมือแล้วก็หอมทั้งตัวนะคะ ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่ง item นะคะ ที่ไม่ควรพลาดเลยถ้าไปที่ Loft นะคะ จริงๆตามร้านขายยาก็มีนะ แต่ Loft ก็มีค่ะ ผ่านไปสาม item แล้วนะคะ เดี๋ยวมาที่ชิ้นที่สี่แล้วกัน ชิ้นนี้นะคะ เรียกว่า ใครที่ชอบใช้ hand cream นะคะ ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง เพราะว่ามันหอมมากจริงๆนะคะ คือบ้องเป็นคนที่ชอบกลิ่น honey เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เทรนด์ของญี่ปุ่นในปีที่แล้วมาจนถึงปีนี้เนี่ย กลิ่นที่มันเป็นกลิ่นส่วนผสมของน้ำผึ้งเนี่ยมาแรงมากๆนะคะ แล้วก็แบรนด์นี้ต้องขอยกให้เป็น hand cream ที่หอมที่สุดเท่าที่ใช้มาเลยนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ Hanise ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบหลอดยาวๆนะคะ เขาจะมีกลิ่นหอมแบบของน้ำผึ้งแล้วก็เป็น floral นะคะ คือผสมกันได้แบบลงตัวมากๆ แล้วก็ หอมมากๆนะคะ ราคาตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ เยนค่ะ ใครไปนะคะ ห้ามพลาดเลย หอมจริงๆ แล้วก็ใช้แล้วมือเนียนนุ่มมากๆด้วยนะคะ แบรนด์นี้ค่ะ ชิ้นถัดไปนะคะ ชิ้นที่ห้านะคะ ก็อันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่ามาเป็นแบบ limited time หรือเปล่านะคะ ช่วงคริสต์มาส ช่วงปีใหม่นะคะ นี่น่ารักมากๆเลย เขาจะมาแพ็คมาเป็นแบบ สาม ชิ้นนะคะ ปกติเขาจะแยกขายเป็นชิ้นค่ะ จากแบรนด์ จากแบรนด์ Wonder Honey นะคะ แบรนด์นี้นะคะ เขาโด่งดังในเรื่องแบบ all in one cream นะคะ เดี๋ยวแกะให้ดู ตัวครีมของเขาเนี่ย เอ่อ จะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นครีมบาล์มนะคะ อ่า อันนี้เปิดออกมาเนี่ย คือแพ็ค แพ็คใหญ่แพ็คเล็กนะคะ เนื้อครีมเหมือนกันนะคะ ก็คือจะเป็นแบบเนื้อครีมที่ ที่เป็นบาล์มแบบแน่นๆนิดนึงนะคะ คือตัวนี้เนี่ยเขาเคลมว่าทาได้ทั้งใบหน้าแล้วก็ทั้งตัวเลยนะคะ ก็คือจะเป็นครีมที่พกไปอันเดียวนะคะ คือทาได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเนื้อครีมจะแน่นมากนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับสาวๆญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าใครที่แบบไปเมืองนอกแล้วเจออากาศแห้งๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่ทำให้แบบหน้าลอกเลยนะคะ คือบำรุงได้แน่นมากๆจริงๆนะคะ ถ้าแบบทาหน้าทาแบบอะไรได้หมดเลยนะคะ ที่สำคัญแพ็กเกจน่ารัก แล้วก็กลิ่นหอมด้วยนะคะ กลิ่นน่ารักมากๆเลยค่ะ อ่ะ ตัวนี้กี่เยน ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ถ้าจำไม่ผิดนะคะ สองพัน สองพัน กว่าเยนนะ สองพัน ต้นๆนะคะ ตัวนี้ก็น่ารักด้วย แล้วก็ใช้ดีด้วยนะคะ ก็เลยซื้อออกมาเป็นของฝากด้วยค่ะ เหลืออีกสองชิ้นนะคะที่ไม่ควรพลาดนะคะ เมื่อไปที่ Loft นะคะ อย่างหนึ่งที่หาได้แล้วก็หาได้เยอะมากๆด้วยนะคะ นั่นคือแผนกเส้นผมค่ะ คือหลายๆที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมัตสึคิโย มัตสึโมโตะคิโยชินะคะ หรือว่าจะเป็นซันดรัก หรือว่าซึรุฮะอะไรต่างๆเนี่ย คือแผนกผมเขามีนะ แต่ว่าเขาจะเป็น เป็นแบรนด์ที่ mass ทั่วไป ซึ่งหาได้หาซื้อได้ทั่วไป แต่ว่าที่ Loft เนี่ยเขาจะมีเป็นแบรนด์สำหรับ professional use ด้วยนะคะ แล้วก็มีให้เลือกเยอะมากนะคะ มันก็เลยจะชอบมาซื้อของที่แบบเป็นผลิตภัณฑ์ตกแต่งเส้นผมที่นี่นะคะ แบรนด์แรกเลยนะคะ นี่ก็คือแบรนด์ Peace นะคะ Peace ที่แปลว่าความสงบสุขนั่นแหละนะคะ คือแบรนด์นี้เนี่ยเป็นลูกของ Arimino นะคะ ซึ่ง Arimino เนี่ยเป็นเจ้ายักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นนะคะ เรื่อง professional use ในเรื่องของทั้ง hair care ทั้ง hair styling แล้วก็ hair color ต่างๆนะคะ ก็ wax ที่บ้างชอบนะคะ ก็จะมีหลากหลายชิ้นนะคะ สองชิ้นนี้นะคะจะเป็น สองชิ้นที่บ้างใช้เยอะที่สุด แล้วก็บ่อยที่สุดจริงๆจะมีอีกอันนึงที่มันจะเป็นมิลด้วยนะคะ แต่ว่านี้ขอโฟกัสที่ wax ก่อนแล้วกันนะคะ สำหรับ wax นะคะ สองรุ่นนี้ทำไมถึงชอบนะคะ ตัวกระปุกสีน้ำเงิน เอ้ย ไม่ใช่น้ำเงิน <laughs> กระปุกสีน้ำตาลนี้นะคะ ก็จะเหมาะกับผมดัดค่ะ หรือว่าผมที่เราม้วนไอรอนนะคะ แล้วก็ใส่เพื่อเพิ่ม volume ให้กับเส้นผมนะคะ สำหรับตัวนี้สีขาวนะคะ จะไม่มีแบบ ไม่มี styling อะไรมากมายนะคะ แต่ว่าจะทำให้ผมเนี่ยไม่ฟู แล้วก็ดูแบบเกาะเป็นก้อนและที่สำคัญมัน glossy นะคะ ตัวนี้ก็คือจะแบบใช้แล้วก็ชอบกันเป็นพิเศษเลยนะคะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งอันนี้สำหรับหนุ่มๆเขาก็แล้วกันนะสำหรับตัวนี้ใครจะซื้อฝากแฟนนะคะ ตัวนี้แนะนำนะคะ จะเป็นรุ่น Super Hard นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะจัดทรงได้แบบดีมากๆนะคะ จะเป็นกระปุกสีดำนะคะ ส่วนราคาเนี่ยถ้าเพิ่งจำไม่ผิดเนี่ยตัวนี้จะอยู่ที่ สองพัน เยนนะคะ ส่วนอันนี้น่าจะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เยนนะคะ ก็คือซื้ออันใหญ่เนี่ยคุ้มกว่านะคะ ถัดไปอีกหนึ่งชิ้นนะคะที่อยากจะแนะนำเลยนั่นก็คือแบรนด์นี้นะคะ ก็จะเป็นตัวลูกนะคะของมิลบอนนะคะ ซึ่งมิลบอนเนี่ยก็จะเป็นยักษ์ใหญ่ของวงการเส้นผมที่ญี่ปุ่นอีกนะคะ อันนี้จะเรียกว่าแบรนด์ Duser นะคะ Duser เนี่ยจะตัวนี้ที่ชอบเนี่ยเพราะว่าเป็นตัว Aqua Gloss Wax นะคะ คือ Aqua Gloss Wax นั่นก็หมายถึงว่าคือใช้แล้วผมเรามันจะแบบเงางามนะคะ เดี๋ยวอันนี้ใช้ให้ดูนะคะ อันนี้จะเห็นแบบอ่ะผมแบบนี้เนาะ คือตัวเนื้อเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบเนื้อแบบเงาเงาด้วยนิดนึงนะคะ พอใช้ไปแล้วแบบเฮ้ยผมมันเงาอ่ะชอบอะไรเงี้ยค่ะ และที่สำคัญคือกลิ่นเขาแบบหอมด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เลยแบบชอบมากๆ ตัวนี้ก็ใครไปนะคะ ก็ลองซื้อมาดูค่ะ คือแบบแค่กลิ่นก็แบบโอเคมากๆแล้วอะค่ะ นี่นะคะ นี่ผมก็จะดูแบบ gloss ขึ้นเงาขึ้นเห็นไหมคะ ก็จะดูแบบสุขภาพดีมากยิ่งขึ้น อืม คือประสิทธิภาพการจัดทรงเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้เยอะนะคะสำหรับแว็กรุ่นนี้นะคะ แต่ว่ามันจะให้ความ gloss ความเงากับเส้นผมนะคะ ก็เห็นไหมคะ ก็ดูเงาขึ้นนะคะ ตัวนี้จะชอบมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้เหนียวด้วยนะคะ เนื้อจะเป็นแบบ gloss ค่ะ สำหรับชิ้นสุดท้ายนะคะอันนี้ฝากหนุ่มๆก็แล้วกันนะคะอันนี้ซื้อมาเพราะว่าโคเฮแนะนำนะคะ <laughs> คือโคเฮนี่คือช่างทำผมของแป้งนะคะ เป็นชาวญี่ปุ่นที่อยู่ในเมืองไทยนี่แหละ แล้วตอนนั้นเนี่ยแป้งก็จะไปซื้อเจ้าตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยหมดนะคะ ที่ที่ร้านทำผม แล้วก็เขาก็บอกว่าเฮ้ยมีตัวใหม่แนะนำนะ ถูกกว่านี้แบบครึ่งหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยไปซื้อพวกนี้นี่ก็จะแบบประมาณ แปดร้อย อะไรเงี้ย แปดร้อย กว่าบาทนะคะ แต่ว่าแบรนด์นี้นะคะ ไม่แน่ใจหนุ่มๆเนี่ยอาจจะรู้จักกันแล้วหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งใหม่ที่เพิ่งซื้อให้แบบพี่หมีนะคะ แล้วพี่หมีชอบมากนะคะ สำคัญราคาไม่แพงด้วยนะคะ นั่นก็คือนากาโนะ Styling Tanto N Wax เบอร์เจ็ด กระปุกสีม่วงอันนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ย หนึ่งพันสามร้อย เยนนะคะ คือเนื้อแว็กซ์ของเขาเนี่ยจะแบบ super hard มากนะคะ แล้วก็จัดทรงได้แบบ keep style ได้ยาวนานนะคะ ตัวนี้เนี่ยคือโคเฮเขาแนะนำเพราะว่าคืออย่างหนึ่งเนี่ยมันถูกกว่าพีซแล้วก็มันใช้ดีแบบดีพอๆกันอาจจะแบบดีกว่านิดนึงนะคะ หลังๆเนี่ยทางร้านเขาก็เลยแบบใช้ตัวนี้เนี่ยเป็น main ก็เลยแบบเฮ้ยอะลองซื้อมาดูนะคะ แล้วก็ลองให้แบบพี่หมีให้น้องชายใช้ดูนะคะแบบ เฮ้ยมัน work นะคะ ก็สำหรับใครที่แบบไป Loft แล้วแบบเอ้ยไปญี่ปุ่นไม่รู้จะซื้อของฝากอะไรให้แฟนนะคะ แน่นอนนะคะ คุณหนุ่มๆทั้งหลายนะคะ เขาจะต้องมีเวอร์ชั่นในการจัดแต่งทรงผมบ้างนะคะ ก็ลองซื้อตัวนี้เป็นของฝากดูค่ะ น่าจะติดใจเลยล่ะ แถมท้ายนะคะอีกชิ้นหนึ่งนะคะด้วย นี่ค่ะ น้องไข่นะคะเดโกลาเต้กุเดดามะนะคะ ก็ชิ้นนี้เนี่ยมันจะเป็นลาเต้อาร์ตแบบ instant นะคะ คือตอนที่ต้องไปญี่ปุ่นครั้งก่อนๆเนี่ย คือแบบไปคาเฟ่ที่แบบไม่ได้แบบดูดีมาก แต่ว่าเฮ้ยเขาเสิร์ฟเป็นแบบลาเต้อาร์ตแบบอลังการเป็นแบบรูปผู้หญิง รูปแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยทำไมเขาเก่งอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ที่แท้นะคะโป๊ะแตกนะคะไปเจอใน Loft นะคะ ก็มีหลากหลายหลากหลายชิ้นนะคะ ที่มันเป็นแบบ instant นะคะ คือแค่เราชงโอวัลตินชงกาแฟนะคะ แล้วก็มันจะมาเป็นแผ่นแบบกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็แค่แปะลงไป <laughs> แค่แปะลงไปนะคะ แค่นั้นเสร็จเลยค่ะ ได้ออกมาเป็นแบบฟองเบาๆนะคะ เป็นแบบเป็นลาเต้อาร์ตนะคะ ก็ง่ายดีแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยประมาณแบบ สามร้อยห้าร้อย เยนเท่านั้นนะคะ ก็เอาล่ะ อันนี้เอามาฝากกันคร่าวๆนะคะสำหรับใครที่ไปญี่ปุ่นแล้วไม่รู้จะซื้ออะไรนะคะ ของพวกนี้นะคะบางชิ้นนะคะ ก็จะมีตามขายตามที่ drugstore ทั่วไปนะคะ หรือว่า ถ้าจะซื้อตามแป้งเนี่ยก็ Loft ค่ะทีเดียวจบนะคะ ก็ยังไงฝากไว้นะคะ แล้วก็ติดตามชมกันได้ใน Kirari TV คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ